หากความรักทำให้คุณต้องอดทนกับความเจ็บปวด แล้วก็ความเครียดอย่างต่อเนื่อง นั่นอาจไม่ใช่ความรักที่แท้จริง การรักใครสักคนไม่ควรทำให้คุณต้องละเลยความสุขและก็คุณค่าของตัวเอง เพียงเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ความรักที่ดีนั้นไม่ใช่การฝืนทนกับความเจ็บปวด หากคุณต้องอดทนกับความรู้สึกที่ทำร้ายจิตใจซ้ำๆ อาจถึงเวลาที่ต้องทบทวนว่ามันคือความรักที่แท้จริงหรือไม่ ความรักไม่ควรเป็นภาระของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงลำพัง ควรเป็นการให้และรับอย่างเท่าเทียม หากความรักทำให้คุณรู้สึกไม่มีค่า รู้สึกอึดอัด หรือต้องกลั้นน้ำตาบ่อยๆ นั่นอาจเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง ถ้าคุณต้องทุ่มเททุกอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไป ในขณะที่อีกฝ่ายไม่ให้ความสำคัญกับคุณ นั่นอาจเป็นสัญชาตญาณว่าคุณอยู่ในความรักที่ไม่สมดุล บางครั้งเรากลัวการอยู่คนเดียว จนยอมทนกับความทุกข์ แต่อย่าลืมว่าคุณสมควรได้รับความรักที่ทำให้คุณนั้นมีความสุข ไม่ใช่แค่การที่มีใครสักคนอยู่ข้างๆ การจากลาอาจเจ็บปวด แต่การอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจเจ็บปวดกว่าการจากลาเสียอีก ความรักที่แท้จริงจะไม่ทำให้คุณต้องร้องไห้คนเดียวหรือรู้สึกโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์ หากมันทำให้คุณทุกข์มากกว่าสุข อาจถึงเวลาที่ต้องปล่อยมือและเริ่มต้นใหม่ จำไว้ว่าความรักที่ดีไม่ควรเป็นสิ่งที่ต้องอดทนเพื่อให้มันอยู่รอด แต่ควรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขอย่างแท้จริง